รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ป้อมมีความยินดีมากเลยนะคะ ที่จะได้พาท่านผู้ชมไปไหว้พระคือวัดที่เราจะไปนี้นะคะ คือ ประสบความสำเร็จมากสำหรับใครที่ได้ไปไหว้แล้วขอพรเพื่อที่จะทำธุรกิจวันนี้พี่ป้อม รู้สึกยินดีมากเลยที่จะชวนพี่สุรศักดิ์นะคะ พี่สุรศักดิ์ก็คือ ผู้นำเข้าเคมีเกษตรรายใหญ่ มาขายที่ประเทศไทยนะคะ ถ้ายังไงแล้ว ขอเชิญท่านผู้ชมตามไปนะคะ พี่โบ๊ทคะอยากให้เล่านิดนึงว่าวัดที่เราจะไปเนี่ยชื่ออะไรคะแล้วก็พิเศษยังไงคะ
ครับ สำหรับวัดที่เราจะไปก็คือวัดหลินอิ่นซื่อนะครับ อยู่ที่เมืองหางโจวประเทศจีน ก็เป็นหนึ่งใน5วัดที่คนจีนนิยมจะไปไหว้กัน นะครับสำหรับคนไทยนั้นก็คือใครที่อยากจะประสบผลสำเร็จในการทำธุรกิจ ส่วนใหญ่ก็จะมาไหว้ที่วัดหลินอิ่นซื่อที่นี่นะครับ
ถ้ายังไงแล้วท่านผู้ชมพร้อมแล้วตามเราไปเลยค่ะ
แล้วก็ตามสัญญานะคะท่านผู้ชม วันนี้พี่ป้อมมีความยินดีเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่จะพาท่านผู้ชมไปไหว้พระที่เมืองจีนนะคะ เป็นวัดที่พี่ป้อมเคยมาไหว้ขอพรเมื่อตอนปี 2010 นะคะ ตอนนั้นเรากำลังจะทำชาสมุนไพรแหมเราก็ ทำธุรกิจใหม่ๆ เราก็อยากหาอะไรที่มันเป็นกำลังใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาล่ำลือกันนักหนาเลยนะคะว่าใครที่อยากประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ให้มาไหว้พระที่วัดนี้
แสดงว่าเป็นวัดฮอตมากเลยคนเต็มเลย แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ วัดหลินหลินซื่อ
และแล้วเราก็มาถึงที่วัดหลินอิ่นซื่อแล้วนะคะ จะเห็นว่า ผู้คนมากมายเหลือเกินรถลาจอดกันเต็มเลยนะคะ แสดงว่า เป็นวัดที่ตั้งแต่ปีที่พี่ป้อมมาจนถึงบัดนี้ก็ยังได้รับความนิยมไม่เสื่อมคลายนะคะ จาก ทั้งชาวจีนเองแล้วก็ชาวต่างประเทศนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ ตอนนี้เป็นเดือนเมษายนนะคะ แต่ว่าอากาศอยู่ที่ 22 องศา ก็เป็นวัดที่ใหญ่มากนะคะ ทุกอย่างในเมืองจีนนี่คือสิ่งก่อสร้างก็ดี หรือจะเป็น ตึกรามบ้านช่องภูเขาอะไรก็จะใหญ่โตนะคะ วัดหลินอิ่นซื่อนะคะ เป็นวัดที่ ตั้งอยู่ ทางตอนเหนือของเมืองหางโจวนะคะ สร้างขึ้นสมัยราชวงศ์จินนะคะ โดยพระภิกษุฮุยลี่ชาวอินเดียนะคะ ธุดงค์ผ่านมาแล้วเห็นว่าทิวทัศน์แถวนี้งดงามศักดิ์สิทธิ์ก็จึงได้มีการสร้างวัดขึ้นมานะคะ ไฮไลท์สำคัญของการมาเยือนวัดนะคะ ก็จะเห็นประติมากรรมที่สลักเป็นรูปพระพุทธศาสนาจำนวนมากตั้งเรียงรายถัดออกไปจากบริเวณยอดเขาที่เรียกว่าเฟยไหลเฟิงนะคะ หรือยอดเขาบินที่พระจี้กงบอกให้ชาวบ้านช่วยกันแกะสลักรูปอรหันต์500 องค์ ไว้เพื่อไม่ให้ยอดเขานี้บินลอยขึ้นไปนะคะ ก็เป็นตำนานปรัมปราค่ะ
ก็มีความสำคัญคือจะเห็นว่าคนจีนส่วนใหญ่มาที่นี่เพราะว่า มีความ เลื่อมใสนับถือ แล้วคนส่วนใหญ่ก็อย่างที่เคยบอกเอาไว้ว่าเป็น1 ใน 5วัดที่คนจีนจะต้องเข้ามาไหว้ที่นี่ก็เป็นอีก หนึ่งวัด ใครอยากจะประกอบธุรกิจทำธุรกิจประสบผลสำเร็จก็จะมาขอ
เออถึงว่าคนเยอะมากเลย
มาให้ ครับ
เออแล้วก็
ตอนนี้นะคะก็จะเห็นว่าผู้คน มากราบไหว้ขอพรกันเยอะมากนะคะ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูป พระศรีอริยเมตไตรแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปในนั้นนะคะ เราก็มาไหว้ขอพรเพราะข้างในนี้ไม่อนุญาตให้เราจุดธูปนะคะ เดี๋ยวพี่ป้อมก็จะขอพรเพื่อสำหรับธุรกิจตัวใหม่ของพี่ป้อม
เป็นวิหารหลักนะใครจะ
แล้วก็จะขอพรไปเผื่อ
อยากขอพรก็มาไหว้พระตรงนี้
แฟนๆรายการของเราเพื่อให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุข คิดสิ่งใดสมความปรารถนา แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง เพราะว่าการที่เรามีสุขภาพแข็งแรงมันจะเป็นบ่อเกิดของเรื่องดีๆอีกมากมายค่ะ จะเห็นได้ว่าสิ่งก่อสร้างทุกสิ่งทุกอย่างในเมืองจีนนี่ใหญ่โตหมด อันนี้ก็จะมีรูปสลักของพระอรหันต์ต่างๆนะคะ ซึ่งกาลเวลาผ่านมานานมากก็ยังคงความคมชัด แล้วก็งดงาม ก็ถ้าท่านใดมีโอกาสก็อยากให้ได้มาเยือนนะคะ แล้วก็ลองมากราบไหว้ขอพรนะคะ ดูซิว่า จะสมคำล่ำลือไหมคะ พี่ป้อมประสบกับตัวเองมาแล้วค่ะ เราก็เดินกันแทบทุกวิหารเลยนะคะ ขอพรไปได้เกือบจะครบทุกองค์นะคะ จะเห็นได้ว่าต้องขึ้นบันไดหลายขั้นดีว่าอากาศที่นี่มันแค่ 22 องศานะคะ ก็เย็นสบายดีเลยลดทอนความเหนื่อยล้าลงได้ โอ้ได้เยอะเลยล่ะค่ะ จะเห็นได้ว่าพืชพันธุ์ที่เนี่ยงดงาม ต้นไม้ใหญ่หมด เขียวขจี ส่วนไกด์ของเรานะคะ ก็ไม่ย่อท้อเลยค่ะ ทั้งๆที่จะหมดแรงอยู่แล้วค่ะ
และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่โบ๊ะพี่หลุงแล้วก็ คู่ค้านะคะที่น่ารักที่ดูแลเราตลอดทริปเลยนะคะ วันนี้รู้สึกว่าอิ่มเอมใจมาก แล้วก็รู้สึกเหมือนได้รับพรกลับไปนี่คงจะประสบความสำเร็จเหมือนเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา แล้วตามสัญญานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปเช่าวัตถุมงคล เพื่อไปมอบให้แฟนๆถ้ายังไงก็อย่าลืมติดตามกติกากันด้วยนะคะ
ครับยังไง ท่านผู้ชมนะครับเผื่อมีโอกาสก็อย่าลืมแวะมา เสริมสร้างบารมีทางด้าน ชีวิต เสริมบารมีทางด้านธุรกิจการค้านะครับก็อย่างที่กล่าวตั้งแต่ต้นว่า ใครมาไหว้ที่นี่นะครับก็จะประสบผลสำเร็จทางด้านธุรกิจร่ำรวยทุกคนยังไงนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะมาไหว้เดี๋ยวคุณป้อมคงจะไปหาของฝากนะครับเผื่อ พวกเราจะมีโอกาสได้รับและประสบผลสำเร็จทางด้านการทำธุรกิจทุกท่านนะครับ
แล้ววันนี้นะคะเราสองคนก็ลาไปก่อนนะคะ ถ้ายังไงแล้วมีโอกาสวันข้างหน้าเราคงจะได้ให้พี่โบะมาเป็นไกด์ของเราในทุกๆทริปนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะมาที่นี่ก็เข้าไปชมได้ในแฟนเพจนะคะ มีที่ติดต่อไว้ให้ค่ะ วันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็ตามสัญญานะคะ พี่ป้อมก่อนจะจากกันพี่ป้อมอยากจะมอบสิ่งของที่ระลึกที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดนี้นะคะ เพื่อให้ท่านผู้ชมเก็บไว้เป็นขวัญและกำลังใจ ถ้ายังไงติดตามดูกติกาที่ www.facebook.com/pomtmix หรือใน LINE @pom tmix นะคะ ขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ